สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับนานแล้วครับผมไม่ได้ ตัดหญ้าด้วยสายเอ็นนะครับวันนี้ก็ จะมา รีวิวเรื่องการใส่สายเอ็นครับจานสายเอ็นนี่ครับเวลาเราซื้อมาใหม่เราก็มาย้ำหมุดอย่างนี้คุณผู้ชม ย้ำรีเวทอย่างนี้เพื่อให้เขาคงทนแข็งแรงนะครับ เราก็จะมาอันนี้ถามว่าใช้ได้ไหม โดยปกติแล้วก็ ถ้าหญ้าไม่ขึ้นสูงก็ใช้ได้อยู่แต่ผมไม่ไม่อยากใช้เพราะว่า ว่าของเก่าแล้วมันจะกรอบผมก็จะเปลี่ยนของใหม่ใส่ตลอดนะถามว่าเปลี่ยนใหม่สิ้นเปลืองไหมก็สิ้นเปลืองอยู่ครับแต่ว่า ผมขี้เกียจเวลามันขาดเวลามันขาดตอนที่เราทำงานปั๊บเนี่ยมันจะเสียเวลาเราครับ เนี่ยเราจะใช้แบบนี้ครับนี่ จะใช้แบบนี้ <laughs> อันนี้มันมีอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ก็ ดึงอย่างนี้ออกครับนี่ครับมันง่ายดีครับ วิธีใส่ก็อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ก็นี่แบบนี้ครับ ใช้สายเอ็นซื้อมาเป็นกิโลนะครับสมัยก่อนผมซื้อ ที่ผมซื้อลาซาด้าไม่เป็นเนี่ยผมซื้อสมัยนั้นเคยซื้อกิโลหนึ่ง พันเจ็ดร้อยบ้างพันสองร้อยแล้วก็กิโลแปดร้อยบ้างครับแต่ตอนนี้ผมสบายใจแล้วผมซื้อสั่งซื้อลาซาด้ากิโล กิโลสามร้อยครับ ก็ถือว่าเรา สามารถเลือกได้สมัยก่อนเราซื้อไม่เป็นครับ สมัยนี้เราก็ฝึกซื้อใน Lazada เอาครับ ใน TikTok ก็มีสินค้าจำหน่ายนะครับ มีเหมือนกันครับ อันนี้ ใน TikTok มีแล้วก็ อะไรล่ะ อีกบริษัทหนึ่ง Shopee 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 ก็มีขาย เนี่ยเราจะใส่แบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยใส่แบบนี้นะครับอ่าใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่แบบนี้เพราะว่า เวลา เขาจะคงทนนะครับ ใส่แบบนี้เข้าไป มาดูกันครับว่าเราใส่กันยังไงนะครับ อันนี้เขาก็ออกมาสัก หนึ่งคืบได้ไหมหนึ่งคืบนี่ครับหนึ่งคืบพอแล้วครับหนึ่งคืบ หนึ่งคืบเสร็จแล้วก็เอามาตัดเท่าๆกันครับ นี่ต้องหากรรไกรขี้มันนี่แบบนี้กรรไกรแบบนี้มันจะคมกริบเลยครับนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้านี่อีกเข้านี่ไปอีกครับ อ่าหนึ่งคืบได้ไหมเออได้แล้วครับอ่ะพอประมาณประมาณนี้ครับ ดึงหน่อย ดึงหน่อย อ่าแบบนี้ครับ แล้วเราก็หาเจ้าตัวนี้มา ใส่ตรงนี้ครับผู้ชม เราก็ต้องตั้งเครื่องแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยตั้งเครื่องแบบนี้นะครับแต่แต่ต้องเอา ถุงมือไปลองสวิตช์ไว้ครับเพื่อไม่ให้สวิตช์เขาเสียหายนะครับ ต้องต้องมีวินัยหน่อยครับเพราะว่า เพราะว่า ผมเคยใช้แล้วทีนี้ผมไม่ไม่ไม่เอาไปลองครับติดนิสัย ถ้าเราไปใช้ใน พวกใน ในป่าในเขานี่มันไม่มีที่แบบนี้สะอาดแบบนี้นะครับ ดิน เศษเศษดินเศษทรายเข้าไปอยู่ใน ใน สวิตช์สตาร์ทนะครับเสียหายแล้วครับสตาร์ทไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันครับตั้งแบบนี้นะครับตั้งแบบนี้แล้วปั๊บเราก็เอานี่ หา เหล็กตะปูก็ได้ครับที่มันไม่ อ่าใส่นี้ได้นะครับ ก็ นี่มันจะใช้เบอร์เบอร์ไม่เบอร์สิบเก้ากับเบอร์สิบแปดนะเออเบอร์สิบแปดสิบเก้าสิบเก้า แล้วก็หมุนมาด้านซ้ายมือเรานะครับถ้าเราหันหน้าเข้านะครับ ได้ไหมเออฮะเนี่ยนี้ ต้องก็ค่อยฝึกเอาครับผู้ชม เสร็จแล้วก็ถอดอันนี้ออกทีละชิ้นต้องให้ต้องต้องจำนะครับไอ้ต้องจำ อันนี้ก็มันเป็น แหวนงานก่อสร้าง ใส่ไว้ให้เจ้าตัวนี้มัน ไม่ให้มันโดน โดนพวกดินมากเกินไปมันจะมันจะโผล่ครับมันจะโผล่แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาอ่าใช่ไหมครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ ใส่นี่เข้าไปนะอย่าไปใส่คว่ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ต้องใส่แบบนี้ครับหงายแบบนี้ครับ หงายแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ เจ้าตัวแหวนงานก่อสร้างใส่ลงไป ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ครับอันนี้มันยาวเกินนะครับอันนี้มันจะ ไอ้ปุ่มตัวนี้มันจะไปแทงแบบ พื้นดินนะครับมันมันจะ มันจะขันไม่ได้ <laughs> ขันน็อตไม่ได้ไม่ใส่เข้าไปให้มันเขาโผล่นิดหน่อยนี่ นี่เห็นไหมครับเออนี่ครับ เราขันเข้าไปป๊อปนี่ครับประคองหน่อยครับนี่ครับ ต่อไปก็จะ ขันเข้าด้านขวานะครับนี่ขันไปอย่างนี้ครับ ขันเข้าไปอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ครับ ต้องต้องซื้ออย่างนี้มาใช้ส่วนตัวแล้วครับอย่าไปใช้ของที่เขาแถมมานะมันแรงไม่มันไม่มีแรงครับ แบบนี้ดีครับ มันจะมีน็อตหัวนี่มันน็อตบางบางบางยี่ห้อเขาก็ ใส่น็อตเบอร์สิบเจ็ดมา แต่บางยี่ห้อก็น็อตสิบเก้าครับแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อก็ไม่เป็นไรครับเราก็ซื้อมาสองตัวแล้วครับเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบเก้าเนี่ยแหละครับ ผมจะซื้อมาสองตัวแบบนี้ครับ เราใช้งานนะครับ เพราะบางเครื่องมันก็เบอร์สิบเจ็ด <laughs> เพราะผมมีอยู่นั่นสามเครื่องครับ ก็ใช้ต้องสลับกันครับ ขันให้ตึงๆมือก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องขันเยอะนะ เดี๋ยวก็มาเล่าว่า อันนี้ก็ถอดแล้วครับ นี่เป็นการเสร็จ นี่เราจะใส่พวกแผงกัน กันก้อนหินก้อนก้อนก้อนฝุ่นก้อนทรายนะครับ เราเราใส่กันอย่างไรมาดูครับ ถามนี้ใช่ไหมไม่ใช้แล้วครับ ผมทิ้งเลย เราจะมาใส่แผ่นตัวนี้ครับ กันเขาเรียกกันกันฝุ่นมันมันมันโดมันมันกระชอกมาใส่ตัวเรานะครับ คุณผู้ชมใส่ตัวนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่ห่างนะครับ ใส่มาประมาณสักประมาณนี้คุณผู้ชมนี่ครับหนึ่งนี่ครับ หัวนี่นะครับหัวเกียร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเอานี่มาหนึ่งคืบนะครับ อ่าหนึ่งคืบนี่หนึ่งคืบตรงนี้ก็พอแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันมันมันก็ไม่อันนี้มันไม่ดีหรอกครับเนี่ยครับ พอครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูวันนี้ผมจะมาทำงานนี่นะครับ วันนี้มาทำงานการกุศลนะครับคุณผู้ชม นี่ก็แถวหน้าบ้านนี่ครับแถวถนนในซอยเข้าหมู่บ้านผมนี่แหละครับนี่ วันนี้ก็วันที่หนึ่ง เดือนตุลาแล้วครับ ฝนก็เริ่มจะซาซาแล้วครับไม่ตกแล้วเราก็มาทำงานตอนเย็นวันนี้เวลาก็ประมาณ สี่โมงเย็นแล้วครับสิบหกนาฬิกาตรงเลยวันนี้ครับ เรามาลองเครื่องกันครับมาลองเครื่องกัน เครื่องเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องฮุนไดครับ เดี๋ยวผมคงจะทำงานต่อไปนะครับคุณผู้ชมจนให้เสร็จนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก สามนาทีสิบนาทีคงจะเสร็จนะครับคุณผู้ชมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ